มื้อนี้สิพามาเบิ่งต้นจันผาให้เขาปลูกไว้อยู่บ้านนางมุดครับ อันนี้เขาปลูกไว้ เป็นหัวเลยครับ นี่ ปลูกไว้เต็มเลยนี่ ผมว่าประมาณ 30 ปีได้ละ ต้นบักใหญ่เลยนี่ อันนี้หัวบ้านผู้เดียวแล้วนี่เขาปลูก ไล่ไม้เรื่อยทั้งพุ่นก็มีครับพูนนี่ฝั่งนี้ก็มี นี่ ต้นบักใหญ่เลย บ้านนางมุดครับ จันผาหลาย แต่สมัย 30 ปีที่แล้วบ่มีเด้ต้นส้มนี่ เขาไปเอามาแต่พุ่น ชายแดน ครับ บักใหญ่เลย บ้านนางมุดนะครับเด้อเป็น ต้นจันผา ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอายุ วัดดาสปวงทางไป วัดสร้างหมอบ ตัวบักใหญ่เลยครับ เห็นผู้ใดอยากเห็นต้นใหญ่กว่านี้ครับปุ่นวัดดาวสะปวงนะครับ เด้อ วัดดาวสะปวง ซอย18บ้านนางมุดซอย18ไปทางช้างหมอบแล้วครับ ไปเรื่อย โอเคครับผม